สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ 25-31 มีนาคม 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ บอกถึงการต่อสู้ การฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ การดิ้นรน เพื่อเอาตัวรอด หรือต้องจัดการกับสถานการณ์ที่วุ่นวายบางอย่าง หรืออาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งนะคะ ความไม่ถูกใจเกิดขึ้น เรื่องของการงานสัปดาห์นี้นะคะ ชาวมีนก็จะพยายาม หยิบจับทุกอย่างเพื่อจัดแจงจัดการให้เรียบร้อยราบรื่น บางรายนะคะก็อาจจะเหนื่อยกับภาระที่เกิดขึ้น หรือเรื่องของศัตรูคู่แข่งต่างๆ เรื่องของมิตรภาพนะคะที่อาจจะขัดแย้งหรือไม่ลงรอยลงตัว ทำให้ชาวมีนต้องใช้สตินะคะ ใช้ความเป็นผู้ใหญ่ ค่อยๆจัดการปัญหาต่างๆ บางรายอาจจะมีปัญหากับผู้มีอำนาจ หรือหากเป็นเรานะคะ ก็อาจจะมีลูกน้องบริวาร ที่เราต้องจัดแจงนะคะ ปรับเปลี่ยนเรื่องของความคิดบางอย่าง ส่วนเรื่องของการเงิน สัปดาห์นี้อาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินมากขึ้น รายได้อาจจะไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะ หากมีเจ้าหนี้ลูกหนี้ ช่วงนี้ก็เหมาะกับการประนีประนอม หรือว่าติดต่อเจรจากัน ด้านสุขภาพนะคะ อาจจะมีโรคเก่ากำเริบ หรือเจ็บเนื้อเจ็บตัวฟกช้ำดำเขียวต่างๆ หรืออาจจะป่วยจากเรื่องของสภาพอากาศนะคะ ช่วงนี้ ส่วนเรื่องของคนโสด อาจจะมีความรักเก่านะคะ ที่เพิ่งจบไป หรือการที่มีภาระส่วนตัวนะคะ ทำให้ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นรักใหม่ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของอีโก้นะคะ ความคิด ความขัดแย้ง หรือเรื่องของเหตุผลแต่ละฝ่ายมีน้ำหนักไม่เท่ากันนะคะ จะทำให้เรื่องบานปลาย เพราะฉะนั้นอาจจะต้องห่างกันสักพักเพื่อแก้เคล็ด หรือบางคู่อาจจะรู้สึกรักกันน้อยลงไปบ้างนะคะก็อาจจะต้องหากิจกรรมหรือของขวัญของฝากเซอร์ไพรส์ต่างๆนะคะ เพื่อเสริมความรักของชาวมีนให้ราบรื่นมากขึ้นสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยเรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ